สวัสดีครับผมปื้มครับวันนี้ผมรอมาม่า Ghost Pepper มาถึงนะครับแต่ผม ได้ไปซื้อน่องไก่แล้วก็ปีกไก่กลางมาแล้วนะครับเนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวรอ Ghost Pepper มาแล้วทำเดี๋ยวผมกินให้ดูเลยนะครับโอเคครับ ครับก็ทำมาแล้วนะครับมาม่ามาเลเซียก็มาถึงแล้วนะครับ มาม่าเส้นช็อกโกแลตอะครับมันจะเผ็ดจริงไหม แล้ว พวกผมก็มีบทลงโทษด้วยนะครับนี่ครับ เป็นพวกผมเล่นเกมแล้วแพ้ครับมันแพ้ผมมันต้องกินสี่คำคำใหญ่ๆผมแพ้มันแค่ตาเดียวครับ โอเค กินกันเลยครับมันจะเป็นยังไงมาม่าเส้นช็อกโกแลต
ไม่มารีบกิน ไม่มาว่ะ เอกไปน้ำเร็ว เร็ว เอก
รีโมทกู โคตรเผ็ดครับ เออผมผมตอแหลเลย
อืมตอนแรกกินให้หมดนะ อืมพูดแล้วนะ ลูกชายครอบโกหกอะครับ คลิปนี้มีร้องไห้แน่นอน
ใครอ่ะ
ไม่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย
ใครจะร้อง
ทั้งสอง
เหงื่อออกเลย
ยิบหายลงในกระเพาะแล้ว ร้อนท้อง
ไป
เหงื่อกูออกรัวเลยต้องรีบแดก รีบหมด
หยุด อันตรายพอ
ไม่เอกกินให้หมด
อันตรายเฮีย เผ็ดก็พอ เผ็ดก็ ไปวิ่งอ้อมบ้านไป ไนกี้
อร่อย เอกเร็ว เร็วๆเลยมันจะหายมันจะช้ามันจะหายช้าแล้วเนี่ย เร็วๆพอ
คลิปนี้ เหงื่อไหลเยอะหน่อยนะครับ
หมดแล้วนะครับ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เกลือ เกลือ ใช้เกลือดับเผ็ด
ไปว่าไปว่า ไม่เห็นเผ็ดเลย เมื่อกี้แค่ฟิตเฉยๆ
เป็นเผ็ดทำไมปากแดงเวก
ทาลิปสติกมา
เร็ว
กินให้กูหน่อย
อ่ะ อืม ถือว่าเป็นบทลงโทษกูเอาเปล่า เอางั้นกูไม่กิน
เออ บทลงโทษไม่ต้อง วิ่งอ้อมสนาม
รอบเดียวพอ
สิบ
ไม่กิน
สี่
ไม่กูจะกินบทลงโทษ
แค่วิ่งอ่ะแค่
กูไม่อยากวิ่งแต่กูว่ากูมั่นใจเรื่องกูกิน กูเลยเอาเครื่องที่มั่นใจดีกว่า
มึงจะเผ็ดตายก่อนเนี่ย
ไปเตรียมเกลือให้กู
มึงไปวิ่งเลย
ไปเตรียมเกลือให้กู มะนาวก็ได้อะไรก็ได้ น้ำตาลก็ได้เอามาเถอะ
มึงไปเอาเอง
เอาให้กูหน่อยโอ้กูสายไปเอาน้ำให้มึงอะ เวลากูเผ็ดมากๆกูจะได้กินเกลือ หายละ มันเรื่องบทต้องพูดด้วย ไม่เอก
กูจะไปวิ่งเอา
เออ
วิ่งแค่สองรอบเองหรอกแม่
แต่กูไม่วิ่งนะ จะกินกูไม่วิ่งกูจะกิน
อย่ากินเลยอ่ะ
หน่อย
ทีนี้ขอไม่พูดคุยอะไรมากนะครับ วันนี้เหนื่อยมากเลยครับ นั่งอยู่ดีๆก็เหงื่อแตก ก็นี่ก็มาทำตามสัญญาคลิปแรกครับ ที่จริงเหลืออีกหลายครับอยู่ ปวดขี้ครับ ครับ
น้ำ แซ่บปาก
กูยิ้มน้ำนี่แหละ เหลือคำเดียวเอง นี่ครับหมดแล้วครับ เดี๋ยวขอกินไก่หมดก่อน
น้ำ เดี๋ยว เผ็ด
เอาไปหมดเลย โอเคครับงั้นผมขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย